สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้ เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ความก้าวหน้าที่รอคุณอยู่หลังจากนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะ อ่ะก่อนอื่นด้วยความที่ว่าเป็นคลิป random เนาะเรามาเช็คกันดูก่อนว่านี่ใช่เรื่องราวของคุณไหมนะครับมา บางคนบางท่าน ตอนนี้หยิบจับอะไรโดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะ สิ่งที่คุณมาหยิบมาจับนะมันเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วนะครับ คนอื่นมาหยิบมาจับไม่ได้เด่นขนาดนี้ แต่คุณมาหยิบมาจับแล้วคุณเด่นกว่านะครับ บางคนบางท่านมีการเดินทางนะครับ มีการไปมาหาสู่กันนะครับ มีความเกี่ยวข้อง มีความติดต่อกันกับชาวต่างชาติต่างภาษานะครับ หรือมีการเดินทางไปต่างประเทศนะ เกี่ยวข้องกับยานพาหนะ บางคนออกรถใหม่ด้วยซ้ำนะ ออกรถใหม่ บางคนเพิ่งเดินทางไกลมานะครับ โดยพาหนะส่วนตัวหรือพาหนะโดยสารนะครับ บางคนมีการบินจริงๆนะเนี่ยนะ ถัดมา บางคนบางท่านอยู่ในช่วงทดลองงานนะ อยู่ในช่วงการประเมินผลงาน บางคนบางท่านอยู่ในช่วงการประเมินผลงาน บางคนบางท่านเนี่ยกำลังมีบางอย่างที่เล็งไว้ในใจอยู่นะครับ ถัดมาครับ บางคนบางท่านนะ มีเหลือๆถึงขนาดที่ช่วยผู้คนได้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับ บางคนพอมีพอกิน แต่ก็สามารถแบ่งที่จะช่วยเหลือสังคมได้ บางท่านนะเพิ่งช่วยคนมาหยกๆเลยนะครับ เพิ่งช่วยคนมาไม่นานเนี่ยเพิ่งมีการช่วยเหลือผู้คนมาไม่นานนี้นะครับช่วยคนจากไฟไหม้บ้างแหละ ช่วยคนจากอุบัติเหตุบ้างแหละนะครับ แล้วก็ถัดมา อีกกรณีหนึ่งอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ต้องขอความช่วยเหลือจากผู้คนนะครับ หรืออาจจะเจออุบัติเหตุเจอไฟไหม้มานะครับถัดมาครับ บางคนบางท่านนะทำงานยากกำลังทำงานยากอยู่ทำงานยากที่ใครๆก็บอกว่ายากนะครับ แต่จริงๆแล้วณตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณกลับประติดประต่อสิ่งที่ทำอยู่ได้ ก็ทำได้นะ ก็ทำแบบประติดประต่อกันไปก็ทำได้เนี่ยนะครับทำได้ทำเหมือนว่ามันเป็นของง่ายเลยจริงๆมันก็ไม่ได้ง่าย แต่คุณก็ทำได้นั่นแหละครับ ถัดมา บางคนบางท่านนะมีแพลนว่าจะเดินทางแต่ก็ไม่ได้เดินทางด้วยเหตุบางสิ่งบางอย่างนะครับมันมีเหตุให้เดินทางไม่ได้นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ บางคนบางท่านนะ ช่วงนี้หาเงินดีมากนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ ถัดมาครับบางคนบางท่านนะ เพิ่งเติมเต็มความสุขให้ตัวเองมานะครับเพิ่งไปเติมเต็มความสุขให้ตัวเองมาคุณชอบอะไรคุณก็เพิ่งไปเติมเต็มความสุขให้ตัวเองนะครับ ก็ดีนะครับแบบนี้น่าชื่นชมดีเติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้ไม่ต้องได้พึ่งพาใครนะครับ บางคนบางท่านอาจจะหมดตังค์เยอะด้วยไปเปย์ตัวเองมาล่าสุดเนี่ยอาจจะหมดตังค์เยอะซะด้วยนะครับ โอเคนี่คือเรื่องราวของคุณไหมถ้าใช่เราไปดูกันต่อนะครับ มา ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า ความก้าวหน้าที่รอคุณอยู่ หลังจากนี้มีอะไรบ้างนะครับ จะได้เติมเต็มความสุขให้ตัวเองอย่างนี้อีกบ่อยๆนะครับ ที่สำคัญดูตังในกระเป๋าด้วยนะเติมเต็มความสุขให้ตัวเองไม่ได้ผิดอะไรหรอก แต่เป็นห่วงนะครับดูตังในกระเป๋าด้วยนะ ถัดมานะครับ น่าจะสมปรารถนาทุกอย่างที่มนุษย์คนหนึ่งเขาปรารถนากันนะครับน่าจะสมหวังทุกอย่างเลยนะครับ อำนาจวาสนาบารมีเสน่ห์เมตตามหานิยมชัยชนะความสำเร็จเนาะความน่าเกรงขามนะครับ ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ได้ของดีหรืออะไรไม่รู้มาไว้ในครอบครองนะครับ สามารถหักล้างคุณไสยมนต์ดำสามารถ ลบล้างสิ่งไม่ดีได้นะครับแต่ที่แน่ๆนะจากที่เห็นนะ จากที่เห็นเลยนั่นก็คือว่า รักษาศีลนะครับ ถือสัจจะเป็นที่หนึ่งรักษาศีลนะครับแล้วก็เลยทำได้นะ ถัดมาครับ เดี๋ยวจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะเดี๋ยวจะได้ย้ายเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนแปลง ไปทำสิ่งใหม่ๆมีการโยกย้ายสถานที่มีการเดินทาง มีการออกจากที่เดิม ไปยังอีกที่ใหม่ออกจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับ หรือมีเด็ก มาให้โชคให้ลาภคุณนะครับ โดยเฉพาะเด็กผู้ชายนะครับ บางคนบางท่านหยิบจับ สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยได้หยิบจับแต่ก็เริ่มต้นได้ อย่างราบรื่นไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับ ถัดมา คุณจะรักษาสัจจะได้คุณจะรักษาคำพูดได้นะครับ ถัดมาครับ คุณจะหาเงินได้เยอะเก็บเงินได้เยอะนะครับหาเงินได้เยอะแล้วก็เก็บเงินได้เยอะซะด้วยสิ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับหาได้เยอะก็เก็บได้เยอะ น่าชื่นชมนะครับ อายุยืนนะร่างกายแข็งแรงนะครับ มีโชคใหญ่หล่นทับด้วย โชคใหญ่หล่นทับก็ตั้งแต่เงินก้อนใหญ่ ของมีค่ามาไว้ในครอบครอง ได้รับมรดก ได้รับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตที่ไม่ค่อยมีใครได้นะครับแต่คุณได้นะครับ ถัดมาครับ คุณจะอดทนคุณจะก้าวผ่านสถานการณ์ที่มันแย่ได้นะครับ โอเคแหละบางคนบางท่านอาจจะเจอสิ่งที่มันแย่ๆอยู่นะครับ เต็มกลืนแหละไม่สามารถ ทำอะไรได้ไปมากกว่าคำว่าทนเลยคุณต้น แล้วคุณจะก้าวผ่านมันได้ครับคุณจะได้รับรู้ว่าตัวเองนะก็แข็งแรงแข็งแกร่งก็อยู่ได้นี่หว่านะครับ ก็ไม่ได้ยากนี่หว่าก็อยู่ได้ นะ ถัดมาครับถัดมา คุณนะ ถ้าคุณติดขัดอะไร คุณจะมีที่ปรึกษาคุณจะมี คนที่คอย support คุณอย่างเต็มที่เลยนะครับเท่าที่เขาจะ support ได้เลยนะ ทั้งนี้ก็ต้องเข้าหาด้วยความน่ารักนะครับวางตัวอย่างน่ารักด้วยแหละ เคารพนอบน้อมเนาะให้เกียรติผู้คนนะครับแล้วก็ สุภาพเรียบร้อยนะครับ ถัดมา คุณจะรู้เท่าทันสิ่งที่มันไม่ถูกต้องแล้วก็กล้าปฏิเสธ กล้าเลิกคบสิ่งที่มันไม่ถูกต้องสิ่งที่มันไม่คู่ควรสิ่งที่มันไม่ดีนะครับ ถัดมาครับ ก้าวหน้าแน่นอนเจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะครับมั่นคงทั้งจิตใจ ฐานะการเงินและ คุณภาพชีวิตนะครับเทวดาก็อวยพรอวยชัยซะด้วยนะ ดีดีดีเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถัดมาครับเสน่ห์18บวกนะครับเสน่ห์18บวกรุนแรงมากๆนะครับ แล้วก็ ระวังอย่างหนึ่งแล้วกันนะอย่าเสียเวลา อย่าไปเสียเวลากับ ของที่ มันเสียเวลาเปล่า แล้วไม่ได้อะไรเลยเสียเงินเฉยๆเนี่ยแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับ อย่าไปเสียเวลากับมันนะครับ แล้วคุณก็จะทำได้ด้วยนะครับ หักห้ามใจตัวเองได้ด้วยนะ เพราะว่ารักษาศีลได้ไง มาทีนี้ ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรให้คุณนะครับ ไพ่บอกว่าเดี๋ยวหยิบจับอะไรจะโดดเด่นนะ หยิบจับอะไรจะโดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะ แล้วก็อาจจะมีการเดินทางอาจจะมีการ ไปมาหาสู่กัน ระหว่างใครกับใครก็ไม่รู้นะครับแต่จะมีการไปมาหาสู่กันมีการพบปะกันนะครับมีการเดินทางแน่นอนนะครับบางคนมีการ ขึ้นเครื่องบินด้วยนะมีการเดินทางโดยใช้เครื่องบินนะครับ พาหนะส่วนตัวพาหนะโดยสาร ก็ว่ากันไปนะครับแต่มีการเดินทางแน่นอนมีการไปมาหาสู่อย่างแน่นอนนะครับ ทำอะไรก็เด่นกว่าชาวบ้านแน่นอนนะครับประสบความสำเร็จดีนะครับ ถัดมา บางคนบางท่านอาจจะได้ขึ้นไปเป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของกิจการนะครับหรือ ความพร้อมของคุณอาจจะถึงพร้อมก็ได้นะครับ คุณอาจจะถึงพร้อมที่จะเป็นผู้นำก็ได้นะครับไม่ต้องห่วงหรอกคุณเป็นผู้นำที่เมตตาต่อคนที่ไม่เก่งเท่าตัวเองนะครับเป็นผู้นำที่น่าเคารพนับถือน่ายกย่องแน่นอนนะครับ ถัดมาครับ จะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะ มีกินมีใช้ไม่ขาดเหลืออะไรนะครับ เป็นพ่อแม่ที่ดีให้ลูกได้เป็นลูกที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้ครับ มีความมั่นคงในชีวิตมีความมั่นคงทางการเงินด้วย น่าชื่นใจเนาะ น่าชื่นใจครับ ถัดมา คุณจะมีความอดทนมากกว่ามนุษย์มนาทั่วไปนะครับสิ่งที่คุณอยากได้คุณจะรอได้นะครับ แน่นอนครับ การที่เราสำเร็จมาทุกอย่างขนาดนี้เราจะได้ของที่มัน ถูกใจเนาะ ตั้งหลายอย่าง การที่มันจะมีอะไรที่มันต้องรอสัก 2-3 อย่างมันไม่เป็นไรหรอกนะครับเรื่องยุ่มยิมมากนะครับรอไปเถอะนะครับขอให้มี ความอดทนที่สูงกว่ามนุษย์มนาทั่วไปแล้วกันนะครับตามนี้นะครับมาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณากด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่เข้ามารับชมผลงานของต้นก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านเป็นวิทยาทานชื่นใจที่สุดเลย แล้วก็ ต้นขอ เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆท่านนะครับที่เจอกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะต้นก็ประสบ เหตุการณ์เหมือนกันก็วิ่งลงตึกเหมือนกัน หิ้วปีกพี่ๆวิ่งลงตึกด้วยกันนะครับช่วยกันนะใครที่วิ่งไม่ไหวก็หิ้วกันลงตึกเหมือนกันแหละนะครับ รู้สึกว่า อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะไม่เคยเจอมันก็เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ต้นขอ แสดงความเสียใจกับญาติของ ผู้เสียหายด้วยนะครับญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเนาะ ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นแน่นอนนะครับต้องเป็นกำลังใจให้นะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ